กระเทียมเจียว
ใช่จ้ะ เก่งมากเลยจำได้
คุณตาคุณยาย
หืม
เอามะพร้าวเอามะพร้าวน้ำหอมมาฝาก
อื
อ้าว
ม
อ่า
อืมจะ
หวานหวาน
โอ
จะรวยใหญ่เลย
น้ำหอม
้ลูกสาวคนโตเอาน้ำมะพร้าวมาฝากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปถือไปให้
วางนี่กัน วางนี่กันก็ได้
เขาต้องเอาใส่หลอดให้ด้ว้ย
โอ ยน้ำมะพร้าวน้ำหอมมาฝากลูกสาว
ระวังนี่ระวังนี่
ใส่หลอดวางไม่ได้จ้ะแม่
คนโตเอาน้ำมะพร้าว
ฮะ
ไว้กลางวัน
วาง
เอาขันเหรอ
ไว้กลางวัน
เอาเอาขันเอา
เอาขันไปละ
กลางวัน
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวไปเอาขันมาให้เดี๋ยวไปเอาขันมาให้ ขันก็ตั้งไม่ได้อะหรือไง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลูกมันยาว
มามามา
ลูกมันยาวลูกมันเล็กเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มากินก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรจ้ะ
กินหลังอาหาร
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รีบ
เออ
น้ำมะพร้าว
มา
ร่ำรวย
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
น้ำหอม
ร่ำรวยใหญ่ร่ำรวยใหญ่
นะ
อืม
น้ำหอมต้นบ้านเราเอง
รีบจับมา
อึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจับที่แม่จับ
เออเห็นไหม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 
อุ้ยมันจะล้มมาสิ
อืม
มันวางไม่ได้ มันตั้งไม่ได้ นี่ดีกว่า
เออ
กำลังกินน้ำ
เออ
ตั้งไม่ได้
เต้าหู้
พ่อบอกกำลังกินน้ำเต้าหู้ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลอดให้
เออของกา กินกินตรงนี้ตรงนี้
อืม
จะให้ชิมว่าหอมน้ำหวานจริงไหม
เออ เออจริงไหม เอาหลอดมาเด้อ
เอาน้ำหอมจริงไหม
เอาหลอดมาเด้อ
<laughs> น้ำมะพร้าวน้ำหอม
อ่ะคุณยาย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยตั้งถ้วยมีหูด้วยตั้งบนถ้วยมีหูพอดีเลย
ก็ดีเลยจะกันล้มไง
แต่มันล้มไงมัน
<laughs>
เนี่ยกันล้ม
เอาละ
นี่ปลักเหรอ นี่ปลักแต่เช้า
<laughs>
มันมันแก่แล้วนี่
ใช
จะแก่แล้วอืม
่
เราไม่ไม่มีฟันไง
กำลังหวานเลยแหละน้ำกำลังหวาน
อืม
ของพ่อเทใส่แก้วดีกว่าเนาะ
เนาะเทใส่แก้วดีกว่าใช่ไหม
พ่ออุ้มไม่ไหวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเทให้เดี๋ยวมันเทให้
อ๋อก็กินแล้ว
เทเอาหมอนเทให้เอง
น้ำมะพร้าวกินได้เหรอ
หมอนเทใส่แก้วไว้ก็ได้
น้ำเอายัง
พ่อกินน้ำมะพร้าวแล้วเหรอพี่เนย
ยัง
ยัง
ยังเลยเอาหมอนค่อยเทก็ได้
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมันไปป้อนให้พ่อเอามันไปถือให้พ่อดูดลองดูด
อร่อยอร่อย
เออ
เยอะ
หวาน
แล้วน้ำหอมหวานอร่อย
อืมหวาน แต่ป้อนอ่อน
เออ
น้ำมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวหวาน
เนี่ยจับ
ฮะ
หวานหวาน
ดูดิลูกมะพร้าวเห็นป่ะเห็นลูกมะพร้าวป่ะ เออเออ
หวานไหม อ่า
เป็นไง มะพร้าวน้ำหอม
อร่อย
อันนี้
อ่ะอีกนิดอ่ะอ่ะ
อีกนิดนึงหลอดไม่เข้าปาก
เอากดลงกดกดกดหลอดลง ขึ้นมายังอ่ะ
เดี๋ยวลงเยอะไม่ไหว
อ่ะเด้อ หนักหนัก
<laughs> เอาหลอดสั้นๆป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะได้ยังดูดได้ยัง
เอาหลอดนมไหมหลอดนมไหม
เรื่องนี้
ได้นิดนึงดูดได้นิดนึงอ่ะ
ได้นิดนึง
เนี่ยเอาหลอดนมก็ได้แล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะ แก้วให้ดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
มากินอย่างเงี้ย
ดูแล้ว
อ่ะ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 
นี่ไงหลอดนมเนี่ยตาถนัดหลอดนม
ดูดูดู
อ่ะอ่ะอ่ะเอ็นตัวขึ้นมาดิ
นี่ก็ได้ <laughs> นี่ นี่
เออ